เออ วันนี้นะคะ เป็นวันที่สอง เสียงเขาจะไม่ไหวแล้วนะคะ ไม่อยากถ่ายแล้วอะขี้เกียจ
ไม่ต้องตัดก็ได้ แบบเก็บเป็นฟุตเฉยๆแบบว่าแบบไม่ต้องพูดก็ได้ แบบ บอกเขาว่าวันนี้ไม่ไหวแล้วนะก็จะเก็บฟุตแบบวันที่สองมาให้ดูแบบวันที่จะ
ไม่ได้ เราเป็นยูทูบเบอร์ ชื่อดังคนหนึ่ง เราต้องถ่าย เสียงเขาจะไม่ไหวแล้วเนี่ยทุกคน
ปิดแอร์
เออ
อ๋อ
เออตอนแรกว่าจะไปปลูกให้ว่าเอาไปไม่เอามา
ไม่ไหว จะบ้า
อะไรนะ
หนาวมา
Good
ก
เออหนาวจริงเลยนะ
good morning
แล้วดูกูร้องไห้
Good morning
สภาพสภาพคือแบบโอ๊ย
สภาพกูก็จะไม่ไหวแล้ว แล้วกูยังจะต้องเสียก็เห็นไหมเสียงหาย
เออ กินน้ำดิ
เนี่ย ทั้งวันอะเพียงวิปปึ้งทั้งวันอะเป็นไงล่ะ
อย่ายุบมึง
เสียงหายเลย
เออต้องกิน
เนาะ ครึ่งแล้วนะคะ <coughs> ตื่นค่ะเพื่อนๆตื่นค่ะ ตื่นตื่นตื่น ตื่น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  ระวังไปผิดนัดยุ่มหัวนะคะ เฮียขนาดเพิ่งตื่นยังสวยอะ เรามันตัวแม่อยู่แล้ว งั้นเดี๋ยวพวกหนูลงไปแปดโมงได้ไหม ลงไปแปดโมงได้ไหม
ลงไปแปดโมงไม่มีข้าวมาเลย
ลงไปแปดโมงครับข้าวยังไม่มา
โอ้โหคือไม่รู้กันเลย
ปลุกละรอบหนึ่งค่ะ
ลุกค่ะพี่
แล้วก็นอนต่อ
นอนนอนกันจริงจังเลย จริงจังดีเรื่องนอนใช่ไหมล่ะ
ใช่ไหมล่ะ กูถ่ายเก็บทุกโมเมนต์
หลับแบบโปหลับแบบเปิดแอร์ อะไรนะ
ว้ายเอากระเป๋าลงไปยัง
ยังยังยัง ไปจ้าลูกหัวฟูแล้วลูกไปไป
ไป เคยเจียว พี่แฟนสวัสดีค่ะ พี่สมาพี่เนฟพี่น้ำฝนสวัสดีค่ะ พี่สมา เราจะไปไหนกันคะ
ไปเอ่อกินข้าวเช้าค่ะ เราไม่รู้ว่าข้าวเช้าคืออะไรนะคะวันนี้ แต่สภาพทุกคนคือเหมือนนอนไม่เต็มอิ่มเลยตอนเนี้ย
ข้าวต้มเหมือนเดิม
บรรยากาศดีมาก
แต่เราอ่อมมากเลยนะ
มีอะไรคุยให้ฟังอยู่นะ
ตรงนี้นี่
มอฉันไปหามอ
ตรงนี้ที่มาของเขานะ
เออ
ที่มาของเขาเขาเรียกว่าฝั่งหมิ่น
อ่า
ฝั่งหมิ่นฝั่งฝั่งหมิ่น ฝั่งหมิ่นก็คือฝั่งมันหมิ่น แล้วสมัยก่อนนี่เนี่ยฝั่งเนี้ยกับฝั่งนู้นเนี่ยคนละฝั่งกัน มีแม่น้ำโขงผ่ากลางใช่ไหม ฝั่งนู้นน่ะ คนคนจะไปบุกรุกจับจองที่ แต่ฝั่งเนี้ยไม่กล้ามาทั้งฝั่งเลย
อ่า
เพราะว่าเป็นวัดเก่า เป็นวัดเก่าแล้วตรงเนี้ยเป็นที่ ฝังศพป่าช้าพูดง่ายๆแล้วก็ แล้วก็เขาเขาไม่มาเขาไม่มาจับจอง รัฐบาลก็คือพวกราชการเชียงรายอ่ะเขาก็เลยมาบอกว่าหน่วยงานไหนอยากได้พื้นที่ มอพะเยาอ่ะก็เอามาเอาพื้นที่ตรงนี้ มาสร้างเพราะว่าไม่สนใจผีไงสนใจบอกว่าเราเป็น ที่ที่ได้ฟรีแล้วราคาตอนนี้มันแพงแล้ว แล้วก็พอมาสร้างตึกครั้งแรกอ่ะเขาก็มาไล่ขับไล่เชิญผีออกไปเพราะว่าตรงนี้เป็นเป็นที่เก็บศพหมด แล้วเวลาฝั่งมันค่อยๆซับน้ำมามันก็ทลายไปไปจมน้ำไป ก็เลยเรียกว่าฝั่งมินฝั่งมิน
อ่านี่เป็นมีมีที่มาที่ไปเผื่อได้เล่าให้น้องๆ story เนาะอาจารย์สุนทรมาอยู่ก่อน
เพราะว่าฝั่งเนี้ยถ้าเกิดนั่งเรือ นั่งเรือเที่ยวแม่น้ำกกอ่ะไอเรือสำราญอ่ะจะเห็นว่าฝั่งเนี้ยฝั่งเราเนี่ยตลอดไปถึงสะพานเลยไม่มีบ้านคน แต่ฝั่งนู้นจะเจริญ เพราะว่าแต่ตอนนี้คือคนเริ่มบุกรุกแล้วเริ่มโลภแล้วไม่กลัวผีแล้ว เริ่มเริ่มจะมาแต่ก็ยังไม่กล้ากล้ากลัวอยู่ เพราะว่าผีก็ ทำอะไรไม่ขึ้นเนี่ย แต่ถ้าเกิดเป็นหน่วยราชการเนี่ยจะอยู่ได้ ก็เลยมีหน่วยราชการอบจเทศบาลโรงเรียนมอรามคำแหงอะไรเงี้ยเขตรามก็เลยจะเป็นอย่างเงี้ย แต่ไม่มีบ้านคน เพราะว่าเป็นของหลวง
ของกินของมาแล้วน่าจะพร้อมแล้วถ้ากินของมา
อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
อืม เรา
อัตลักษณ์นาวีบทกวีนาวาเพราะกว่า
น้ำเราอยู่ตรงนั้นแต่ว่าพวกพี่เขากำลังวุ่นอยู่
ตรงกับเพลง
สนับสนุนหลักโดย Amazon นะคะเพราะว่า Amazon เราสั่งมาทั้งหมดสี่สิบแก้วนะคะ
ว่ามีบท
ได้มูสาวาปึ้ง
คำสั่นปึ้งเพียงวิบ
ปึ้ง
อร่อยไหม อร่อยแบบแปลกๆ ทำไมพี่สวยขนาดนั้นนะ <laughs> ดีๆนะ
ขายสวยหน่อย
พี่ขายสวยหน่อยเพื่อแบบพี่จะมีแฟนสักล้านคน
มีแล้วคนเดียวพอ
โอเค แต่หนูไม่พอ
ขอดูชื่อหน่อย ขอดูชื่อหน่อย
เอ้ย โดนเอาคืนไม่เอา เอามา คืนแล้วไงเมื่อวานอ่ะ
เมื่อวานไปอีเวน
จะตกใจนะคะ
สวัสดีโซเชียล เดี๋ยวนี้ก็ทุกคนเนาะทุกคน
ตอนนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเราถึงเซ็นทรัลแล้วค่ะ
ปีสี่ตอนเนี้ยที่เป็นเจ้าชายนิทราใช่ไหม
เดี๋ยวเราจะเดินเดินนะคะ เราขี้เกียจถ่ายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปิดคลิปใหม่นะคะ เดี๋ยวถ้าเรายังไม่ขี้เกียจเราก็จะถ่าย ถ้าเราขี้เกียจเราก็จะไม่ถ่ายนะคะ
ผมก็ปล่อยนะ
แต่ว่าเขาก็อยากเป็นถ้าความคิดพี่นะคือแบบก็อยากยื้อ
เดี๋ยวเจอกันตอนปิดคลิปเลยค่ะ นี่นะคะ บ๊ายบายกล้องก่อน เดี๋ยวเราจะไปเดินแล้วนะคะ เราจะไม่ถ่ายแล้วนะคะ นี่นะคะ เราจะพาลูกๆสโม เราจะพาลูกๆสโมไป ไปเดินเที่ยวนะคะ มีฉันเปลี่ยนชุดอยู่คนเดียว สวยปะสุดๆ number one เรากินอะไรดีคะ เรากินอะไรดีคะคุณน้าโอ้ยวุ่นวายมากไม่อยากถ่ายแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันบนรถเลยค่ะ จะปิดคลิปบนรถนะคะ บ๊ายบาย
เอา
ในอะไรคะ
นี่มันจริงจังมาค่ะ
ไหนคะ
เออคิวแล้วก็ได้ทงโทโรมาอีกอันหนึ่ง
บ๊ายบาย เจอกัน
บ๊ายบาย
เจอกัน
เจอกันสามโมง เจอกันที่มอ
เออ เจอกันที่มอเถอะ
จะขึ้นรถไหม
ตอนนี้นะคะ เรา
อ๋อ ก็ต้อง
เราจะปิดคลิปไว้ตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพราะว่า
ยมมากทุกคน
ยมมากเลยนะคะ คืออยากนอน เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้คือได้อะไรเยอะมากในการวางแผน งานของสโมสร นะคะ ก็คือค่ายเมล็ดพันธุ์ครูนั่นเอง เดี๋ยวเจอกันในค่ายเมล็ดพันธุ์ครูนะคะสำหรับพอน้องหกเจ็ดเดี๋ยวเจอกันเลยนะคะ บ๊ายบาย ปิดคลิป และนี่คือ Candy Channel
มาดูสิ
ขอบคุณค่ะ